มันจะทำให้เวลาเรามองภาพตอนเล่นเกมเนี่ยมันลื่นไหล smooth มากๆเลยนะครับ แล้วก็เวลาเราสะบัดเมาส์เนี่ยภาพไม่ค่อยฉีกขาดแล้วก็ภาพไม่เบลอนะครับทำให้เรามีประสบการณ์ในการเล่นเกมเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าเล่นเกมแนว FPS เนี่ยมันจะได้เปรียบศัตรูมากๆเลยนะ นี่ เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ การปรับ สวัสดีครับทุกคนพบกับ adpok จัดสเปคคอมกันนะครับ วันนี้ adpok ก็จะมาสอนปรับ Refresh Rate หรือว่า Hertz ของเกม จี ที เอ V FiveM ให้มันเหมาะสมกับ frame rate ของเกม จี ที เอ V FiveM นะครับ เวลาเรามองภาพตอนเล่นเกมเนี่ยจะได้ดูไหลลื่นนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปปรับนะครับ เราต้องเรียนรู้พื้นฐานกันก่อนนะครับ ว่ามันไม่ได้ปรับได้ทุกสเปคนะครับ ต้องดูด้วยหลักๆเลย ต้องดูหน้าจอของตัวเองนะครับ ก็คือหน้าจอของ adpok เนี่ยมันเป็นหน้าจอ หนึ่งร้อยหกสิบห้า Hz แต่ถ้าคนที่ดูอยู่เนี่ยหน้าจอแค่ หกสิบ Hz เจ็ดสิบห้า Hz นี่คือกาออกไปได้เลยนะครับอ่ะหยอกๆนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราดูเป็นแนวทางก่อนในอนาคต ถ้าเราอัปเกรดจอเปลี่ยนหน้าจอเป็นหน้าจอ หนึ่งร้อย Hz หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Hz หนึ่งร้อยหกสิบห้า Hz หรือ สองร้อยสิบ Hz เนี่ยเราจะได้ดูเป็นแนวทางไงว่า เวลาเราอัปเกรดหน้าจอแล้วเนี่ยเราจะปรับ Hz ในเกม จี ที เอ V FiveM ยังไงให้มัน match กับ frame rate ของตัวเกมนะครับอ่ะอันดับแรกเลยนะครับ ให้เราไปตั้งค่าใน Windows ก่อนนะครับ ให้มันเป็น Hz ตรงกับสเปคของหน้าจอที่เราใช้นะครับ วิธีการเช็คนะครับก็ดูตาม adpok ไปเลยนะ คลิกขวากด Display Setting แล้วก็เลื่อนลงมาครับ อันนี้ Windows สิบ นะครับ Windows สิบ อ่ะกด Advanced Display Setting แล้วก็มาดูตรงนี้นะครับ มาดูตรงนี้จะสังเกตได้ว่าตรงเนี้ยมันเขียนว่า หกสิบ Hz ใช่ไหมเนี่ย หกสิบ Hz หกสิบ Hz อ่ะเราก็เลื่อนลงมาเลยเนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบห้า Hz รอสักครู่หนึ่งมันจะกระพริบแบบนี้แหละ แล้วเรากด keep ไหมเป็น หนึ่งร้อยหกสิบห้า Hz แล้วนะครับ ตอนเนี้ยหน้าจอของเราเนี่ยเป็น หนึ่งร้อยหกสิบห้า Hz เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะให้ไปเช็คนะครับ ถ้าใครใช้สาย เอช ดี เอ็ม ไอ เอช ดี เอ็ม ไอ รุ่นเก่านะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูทุกคนสามารถดูตารางกันได้นะครับเนี่ยอย่างสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับที่เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสาม ถึง สี่ บี เนี่ยมันจะรองรับแค่ หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ Hz แต่ถ้าเป็นสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ที่เป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ถึง สองจุดศูนย์ บี เนี่ยจะรองรับสูงถึง สองร้อยสี่สิบ Hz เลยที่ความละเอียด Full เอช ดี นะครับ ต้องดูเวอร์ชันสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ด้วยนะ แต่ถ้าใครที่ซื้อหน้าจอที่มันเป็น Hz สูงๆอยู่แล้วเนี่ยเขาจะแถมสายที่มันเหมาะกับหน้าจอมาให้อยู่แล้วก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับ แต่ถ้าใครแบบไปซื้อหน้าจอมือสองแล้วไปหาสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ที่เป็นเวอร์ชันเก่าเนี่ยมันก็จะไม่เห็น เต็มมันก็จะไม่เห็น Hz ที่เต็มนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องรู้ด้วยว่าสาย HDMI ที่เราซื้อเนี่ยเป็นเวอร์ชันไหนนะครับ แต่ถ้าเราไม่อยากยุ่งยากนะครับ ก็ซื้อสาย DisplayPort มาได้เลยนะครับ เพราะว่าสาย DisplayPort เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะรองรับ Hz ของหน้าจอที่สูงอยู่แล้วนะครับ แต่ในส่วนของสายที่ป๊อกใช้ตอนนี้เป็น HDMI เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ใช้กับหน้าจอ หนึ่งร้อยหกสิบห้า Hz ได้เลย อ่ะ กลับเข้าไปที่ตัวเกม จี ที เอ วี FiveM นะครับ การที่เรา มี หน้าจอ Hz สูงๆแล้วก็ทำ frame rate ได้ใกล้เคียงกับ Hz ของหน้าจอนะครับ มันจะทำให้เวลาเรามองภาพตอนเล่นเกมเนี่ยมันลื่นไหล smooth มากๆเลยนะครับ แล้วก็เวลาเราสะบัดเมาส์เนี่ยภาพไม่ค่อยฉีกขาดแล้วก็ภาพไม่เบลอนะครับทำให้เรามีประสบการณ์ในการเล่นเกมเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าเล่นเกมแนว FPS เนี่ยมันจะได้เปรียบศัตรูมากๆเลยนะ อ่ะต่อมาครับวิธีการปรับ Hz นะ อันนี้คือเราเรียนรู้พื้นฐานไปแล้วนะครับ ให้มาตรงที่ Advanced Graphic ปึ๊บนี่แล้วก็ปรับเป็น Full Screen Exclusive ก็ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอก็ปรับเป็น Full HD นะครับ ก็ปรับตามความละเอียดนะ แต่ถ้าใครแบบเป็นหน้าจอ ทู เค แล้วจะปรับเป็น Hz สูงเนี่ยก็ต้องไปดูเวอร์ชันเหมือนเดิม นี่อย่างเช่น ทู เค นะครับ สาย HDMI เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ เนี่ยมันรองรับได้แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ Hz สูงสุดนะครับ ถ้าอยากจะใช้เป็น ทู เค หนึ่งร้อยยี่สิบ Hz ขึ้นไปก็ต้องเป็นสาย HDMI เวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง นะครับ ก็ต้องไปดูตารางเปรียบเทียบกันอีกทีนะครับ อย่าลืม นี่ครับ นี่ครับ ตรงนี้เลยสำคัญนี่เห็นไหม Hz เห็นไหมหนึ่งร้อยหกสิบห้า Hz มันก็จะปรับได้ตั้งแต่ ดูนะ มันก็ปรับได้ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ Hz เลยนะ ยี่สิบสี่ Hz ยี่สิบห้า Hz สามสิบ Hz ห้าสิบ Hz หกสิบ Hz หนึ่งร้อย Hz เนี่ยครับ เห็นป่ะ อ่ะ พอเราเลือกเสร็จแล้วใช่ไหมหนึ่งร้อยหกสิบห้า Hz ถ้าจอบางคนเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็กด Space Bar Save นะครับ อ่ะ อันนี้คือผมปรับเป็น หนึ่งร้อยหกสิบห้า Hz เรียบร้อยแล้วนะครับ พอกด Space Bar มันก็ไม่ได้แบบเปลี่ยนการตั้งค่าอะไร เพราะผมปรับเป็น หนึ่งร้อยหกสิบห้า Hz อยู่แล้วครับ นี่เข้านี้ก็เรียบร้อยครับ การปรับ เกม จี ที เอ วี FiveM ให้ Hz match กับตัวสเปคของหน้าจอ นะครับ ตามนี้เลยมันก็จะช่วยให้เราเล่นเกมมองภาพตอนเล่นเกมลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคอมคอมพิวเตอร์เพื่อนๆเนี่ยก็ต้องแรงให้มัน match กับตัว Hz ของหน้าจอด้วยนะครับ ไม่งั้นมันก็จะไม่ได้แบบความลื่นเนาะ อย่างเช่นใครที่หน้าจอ หนึ่งร้อยหกสิบห้า Hz แล้วใช้กับสเปคคอมที่ run เฟรมได้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เฟรม มันก็จะไม่ได้แบบลื่นอะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องจัดสเปคคอมให้ frame rate ของตัวเกมที่มันทำได้เนี่ยให้มันแบบสูสีกับ Hz ของหน้าจอด้วยนะครับ มันถึงจะได้ประสิทธิภาพสูงสุด และทีเนี้ยมันจะมีหลายคนเว้ยที่แบบสงสัยว่า เอ้ย หน้าจอ หนึ่งร้อยหกสิบห้า Hz เนี่ย มันจะอ่านึกออกแล้ว เอ้ย ไอหน้าจอ ไอหน้าจอ หนึ่งร้อยหกสิบห้า Hz เนี่ย มันจะทำเฟรมในเกมได้สูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า Hz ไหม อันนี้ไม่เกี่ยวครับผม หน้าจอมันไม่ได้ ดัน frame rate นะครับหน้าจอมันมีหน้าที่แค่แสดงภาพเฉยๆไอ้ที่ดัน frame rate จริงๆคือตัวสเปคคอมนะครับ frame rate เยอะไม่เยอะขึ้นอยู่กับสเปคคอมนะครับมันจะแยกการทำงานกันนะครับ Hz ก็ส่วน Hz frame rate ก็ส่วน frame rate มันจะไม่มาดันกันนะครับต่างคนต่างทำหน้าที่เนาะประมาณนี้นะครับถ้าอยากได้ frame rate สูงก็ต้องมาดูในส่วนของ ซี พี ยู แรมการ์ดจอมันเพียงพอไหมนะครับทีนี้ถ้าอยากให้ Hz หน้าจอสูงก็ก็ต้องมาดูในส่วนของ Hz ของหน้าจอว่า Hz ของหน้าจอมันเป็นประมาณไหนนะครับเอาละ ในส่วนของสเปคที่ผม test อยู่ตอนนี้ก็จะเป็นสเปคที่ค่อนข้างแรงหน่อยนะครับเดี๋ยวขิงขิงอันนี้ก็เป็นลูกค้าสั่งประกอบนะครับสเปคที่เล่นให้ดูอยู่ตอนนี้เป็น ไอ ห้า หนึ่ง สาม สี่ศูนย์ศูนย์นะครับสิบ core สิบหก thread การ์ดจอก็แบบไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับผมแค่ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ เท่านั้นนะครับนอนๆแรมก็สามสิบสองกิกเองนะครับ bus สามพันสี่ร้อยอะไรเงี้ยนะครับก็ก็ไม่แรงกันเท่าไหร่นะ <laughs> หยอกหยอกนะครับเอาล่ะถ้าใครแบบ รู้สึกว่าเล่นเกม จี ที เอ วี FiveM แล้วแบบโอ้ย frame rate มันน้อยจังใช้คอมมาหลายปีแล้วอยากจะซื้อคอมใหม่ก็มาทักมาสั่งประกอบกับ adpok ได้เลยนะครับประกอบลงวิดีโอลงเกมพร้อมใช้เลยนะครับของทุกชิ้นเป็นมือหนึ่งทั้งหมดนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางรับบัตรเครดิตรับดิช็อปรับ Shopee SPayLater นะครับถ้าซื้อไปแล้วของมีปัญหาภายใน สิบสี่ วันผมเปลี่ยนให้ใหม่แล้วก็สมมติว่าแรมเสียการ์ดจอเสียถ้าต้องส่งเคลมผมก็มีของให้ใช้งานแล้วหมดเราเคลมแล้วก็มีรถไปรับถึงหน้าบ้านเอาคอมมาดูแลเลยนะครับยังไงก็ทักมาปรึกษาสอบถามได้เลยนะครับซื้อกับ adpok เนี่ยดูแลเหมือนพี่เหมือนน้องนะครับแล้วก็ในเรื่องของการปรึกษาปัญหาเกม ปรึกษาปัญหาในส่วนของ คอมพิวเตอร์บอกเลยว่าไว้วางใจ adpok ได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่า adpok เนี่ยมีประสบการณ์ในด้านของการซ่อมคอมในด้านของการแก้ปัญหาเกมค่อนข้างเยอะเลยนะครับสามารถให้คำปรึกษาสามารถดูแลลูกค้าได้อย่างแน่นอนนะครับยังไงก็ฝากร้าน adpok ไปด้วยกันนะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปแบบนี้สาระแบบนี้นะครับหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรที่แบบเกี่ยวกับเกม จี ที เอ วี FiveM นะครับก็คอมเมนต์มาได้เลยแล้วก็เนี่ยคลิปเนี่ยที่มันเกิดขึ้นมาเพราะว่ามีน้องคนหนึ่งนะครับ อ่าบอกว่า adpok ครับรบกวน สอนอารมณ์อะไรวะ สอนปรับ refresh rate หรือว่า Hz หน้าจอให้มันได้หนึ่งร้อยหกสิบห้า Hz หน่อย จริงๆผมก็เลยเอ๊ะกูจะบอกยังไงดีวะเพราะว่ามันค่อนข้างยากนะถ้าแบบใครไม่รู้เรื่องอะไรพวกนี้แล้วก็บางคนยังไม่มีพื้นฐานแล้วก็แบบอาจจะเข้าใจผิดๆผมก็เลยอ่ะเดี๋ยวทำคลิปอธิบายเพิ่มเติมไปดีกว่าจะได้แบบเข้าใจไปพร้อมกันนะครับอันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะว่าที่ผมอธิบายไปมีคนสงสัยหรือว่ามีคนงงหรือเปล่าถ้าสงสัยหรือว่างงเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับคลิปไหนคำถามไหนที่แบบ ผมตอบเป็นคอมเมนต์ไม่ได้กลัวไม่ชัดเจนผมก็จะมาทำคลิปบอกแบบนี้แล้วกันนะครับโอ้ยสาวสาวขอนั่งกับสาวได้ไหมเนี่ย แล้วแบบ <laughs> คือเว้ยผมแม่งไปอาบน้ำมาแล้วแบบรีบ <laughs> รีบออกมาจากห้องน้ำแล้วแบบลืมใส่เสื้อผ้าไอ้เชี่ยเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสักหน่อยแล้วกันให้มันสักสิบนาทีนะครับจะได้แบบมีสาระเพิ่มเติมสักหน่อย แล้วมันต้องใส่ชุดยังไงวะกด เอ็ม ป่ะใส่รองเท้างี้เหรอ เชี่ยแล้วชุดหายไปไหน เอ้า เอาชุดหายจริงๆด้วยนี่ โอ้ติดบั๊กแล้วเนี่ย เออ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 ผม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  โอ้อดรอเลยเกือบไปแล้วมึงเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว แม่งเหมือนโรคจิตเลยว่ะ โรคจิตถ้ามองโรคจิตถ้ามอง อุ้ยฝนจะตกแล้วทุกคนเดี๋ยวผมต้องรีบ ปิดเครื่องก่อนปิดเครื่องก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝนลงฟ้าตรงฟ้าพงฟ้าผ่านั่นนู่นนี่เดี๋ยวคอมมีปัญหานะครับแต่ถ้าใครแบบยังไม่มีเครื่องสำรองไฟก็ถ้าบ้านใครไฟตกไฟดับบ่อยๆก็แนะนำให้ซื้อนะครับเดี๋ยวไม่งั้นถ้าไฟตกไฟดับฟ้าร้องฟ้าผ่าขึ้นมาคอมดับปุ๊บอุปกรณ์ภายในอาจเสียหายได้นะครับนี่ก็ฝากกันไว้ด้วยแล้วกันเนาะสำหรับใครชื่นชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์ถ้าสมาชิกใหม่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ปอกด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ